ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ พอดีว่าคลิปล่าสุดที่ผมได้ เล่นไปเนี่ยนั่นก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับ เกิดอาการไฟล์เสียขึ้นมานะครับ ทุกคนเป็นไฟล์เสียงเสียนะครับ มันเหมือนกับว่า เป็นเสียงติดบั๊กอะทุกคน ผมแก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้สักทีนะครับ ทำได้แค่ทำให้เสียงมันฟังเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เสียงที่ทุกคนจะได้ยินในเกมต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่ผมได้ mix มาแล้วนะครับ ย้ำว่า mix มาแล้วนะ <laughs> มันทำให้เสียงเนี่ยดีขึ้นได้แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครถามว่า แล้วทำไมไม่อัดไมค์ล่ะ นั่นก็คือว่าผม อัดไปแล้ว 3 คลิปนะครับทุกคน ซึ่ง 3 คลิปเนี้ยไฟล์เสียงเสียหมดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้2คลิปที่เหลือเนี่ยคือผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะ cast ใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าเจ้า ตัวคลิปล่าสุดเนี่ย เจ้าคลิปตัวเนี้ย คือว่ามันกลับไปเล่นใหม่ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าผมได้ save ไปแล้วอะ แล้วมันจะกลับไปเล่น save เก่าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น save เดียวนะครับ ในเกมนี้นะครับ นั่นก็คือเสียงที่ทุกคนจะได้ยินเนี่ย มันจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูจบเนี่ยโห อันนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงในคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนะครับ ช่วยทนฟังเสียงที่แบบเสียหายของผมหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครทนฟังไม่ได้ อันนี้ปิดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ผม ยินดีเลย ผมน้อมรับเลย เพราะว่าเสียงมันไม่ดีจริงๆ โอเคครับ ยังไงก็ เชิญรับชมได้เลยครับ <laughs> มีเรื่องประชาสัมพันธ์แค่นี้ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Among Trees กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะทำนะครับ ก็คือผมว่าจะไปตรงนี้นะครับทุกคน ตรง Lush Tree ตรงนี้นะครับ นี่ที่เขา mark กันไว้อะเนาะ ที่เราไปเจอไอ้จุด mark จาก part นู้นเลยนะทุกคน วันนี้เราจะไปกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เฮ้ย กดผิด <laughs> แต่ก่อนอื่นเรา จะไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีอาหารนะทุกคน เดี๋ยวเราทำอาหารกันนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะเอาไปทำอาหารนะครับ ก็จะมีเห็ดนะครับ แล้วก็เห็ดพิษด้วย อันนี้เห็ดจากโคนต้นไม้ใช่ไหม อันนี้เห็ดทองนะครับ แล้วก็อันนี้เห็ดที่กินได้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปทำอาหารดูนะครับ แล้วก็ค่อยไปกันนะครับ ตอนนี้ได้อยู่มา 4 อันเลยนะครับ อาหารเราเดี๋ยวผมจะเก็บกิ่งไม้กับเห็ดทอง ไว้ในคลังของเราก่อนนะครับ เพื่อประหยัดเนื้อที่นะครับ ในการไปฟาร์มของเรานั่นเองนะครับทุกคน สิ่งที่ผมจะเอาไปก็จะมีแค่ขวานอย่างเดียวนะครับ ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน เดินตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับ ไป เดินหน้ากันเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าตรงนั้นมันมีอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะ ผมว่านะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างหน้านะครับ ถ้ำตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ ดูในแผนที่แป๊บนึงนะครับ น่าจะใช่ทุกคน เดินเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอ้ นี่มันต้นอะไรกันเนี่ย มันสวยขนาดนี้ โอ้ย สวยมาก สวยมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นต้นสนปะ น่าจะเป็นต้นสนนะครับ ลัชทีนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เหมือนมีอะไรนะครับ นี่มีคัมภีร์ บูปรินท์ ท่านได้บูปรินท์มาแล้ว ต้องไปดูในพวกเมนูคราฟแน่นอนเลยครับ เหมือนได้บูปรินท์มานะครับ ในจุดนี้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนแต่ว่าผมอยากจะลองตัดไม้นี้ดูอะ ตัดได้ไหม เฮ้ย ตัดได้ด้วยว่ะ ถ้างั้นผมขอตัดสักต้นนะ ตัดเข้าไป ชืบ เรียบร้อย ผมแค่อยากรู้นะครับว่า จะมีไม้แปลกๆมาไหมนะครับ เฮ้ย นั่นยางไม้ เฮ้ย ยางไม้ ยางไม้ นี่ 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 เฮ้ย ได้ยางไม้ด้วยทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นยางไม้ของต้นสนอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าในตารางคราฟเราอ่ะ มันสามารถที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ยางไม้เนี่ยไปคราฟพวกกาวพวกอะไรอย่างงี้ได้นะครับ ทำเป็นกาวนะครับ อ๋อ มันจะได้เป็นยางไม้มานั่นเองนะครับผม โอ้ย ตอนนี้เราหิวข้าวแล้วนี่หว่า กินข้าวก่อน เอาอันไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน แง่ม เรียบร้อย แต่ผมขอตัดต้นไม้สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ที่จริงก็ไม่อยากตัดหรอกนะ ไม่รู้ว่ามันจะสปอนขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะ แต่ขอตัดเอายางไม้หน่อย ต้นสุดท้าย พอละ ไม่อยากตัดเยอะ <laughs> ต้นไม้มันสวยเลยทุกคน ผมไม่อยากตัดมันเลยอะ แต่ผมต้องตัดนะครับ เพื่อที่จะเอายางไม้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ยางไม้มา6นะครับ นี่ ลัช เลซิน ยางไม้ ต้นสน โอ้ยกระต่าย แหม วิ่งกันเพียบเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแค่นี้พอนะครับ รู้สึกว่าจะมีบูปินอะไรด้วยเนาะ แต่เราค่อยไปดูกันที่บ้านอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทางนี้ก่อนนะครับ อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรอีกไหมนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีแหล่งน้ำนะครับ ใช่หรือเปล่า กระต่ายอยู่เยอะมากเลยทุกคน ตรงนั้นก็กระต่ายนะครับเนี่ย เออ จริงด้วย ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำนะครับ ขอกินน้ำหน่อยแล้วกันนะ กินได้ไหมเนี่ย กินได้นะครับ สดชื่น มีอะไรอีกไหมแถวนี้ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีกล่อง ตรงนี้เหมือนมีกล่อง นี่ไง มีกล่องด้วย โอ้โห แล้วช่องเราอย่างเต็ม <laughs> มา เอาสักหน่อยก็ดีวะ นี่แน่ โอ้โห อันแรกก็เต็มแล้วทุกคน มาเก็บมาสักอันก่อนเนาะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของนะครับ เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอานะครับ โอ้โห เยอะอยู่ เยอะอยู่ เรา mark จุดได้ไหมเนี่ย mark ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ ไม่ได้ทุกคน แต่แผนที่ใหญ่มากเลยนะ เนี่ย นี่คือแผนที่ทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอากันนะครับ ไป กดผิดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เจอกันที่บ้านเลยนะครับ ขอเวลาเดินแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าบูปินที่เราได้มาเนี่ย มันคืออะไรนะครับผม ปิดประตู ไปดูกันดีกว่า ยางไม้ของเรานะที่เราเอามานะครับ นี่ ก็จะมี อ๋อ ไอ้เจ้าต้นสีเหลืองอะที่เราเก็บมาทำกาวได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ไมโล น่าจะเป็นพวกแร่ปะ อันนี้น่าจะเป็นแร่นะครับ แล้วอะไรที่เราทำได้เมื่อกี้วะ อ๋อ ทุกคน ผมเห็นแล้ว โอ้โห กว่าจะเห็น นี่ไง lockpick ทุกคน คือเมื่อกี้ผมหานานมากเลยนะว่า เจ้า บูปินเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านนะ ผมรีบเก็บมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูนะครับ ก็คือว่ามัน unlock ในตัวของ lockpick มานั่นเองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการทำ lockpick นะครับ ก็จะต้องใช้เหล็ก 2 ตะปู 2 แล้วก็น็อต 1 นะครับ ตอนนี้ผมมีน็อตกับตะปูแล้ว แต่ว่าไม่รู้มีเหล็กหรือเปล่านี่ดิ มีไหมเนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย เดี๋ยวสงสัยต้องไปหากันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงที่เราเจอนั่นแหละเนาะ ตรงนั้นนะมันมีอยู่ที่หนึ่ง อยู่ตรงไหนนะ อยู่แถวๆนี้นะครับ มันมีอยู่ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเอานะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราจะได้ lockpick กันแล้ว ตอนนี้ก็ขอเก็บของอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะกลับมานอนนะครับ นอนกันเลยดีกว่า ครอก หลับแป๊บ นี่เราเล่นกันมา 2-3 part นี่ถึงวันที่7แล้วนะ ถือว่า เร็วอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ตื่นเช้ามาแล้วขอ save ก่อนเลยแล้วกัน1ที แล้วก็ทำกับข้าวก่อนดีกว่า กับข้าว เดี๋ยวจะไม่มีข้าวกินนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาเจ้าพวกนี้มาลองทำกินด้วยนะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะครับ เอาไม้มาเยอะๆหน่อยก็ดี กลัวไม้หมด ไหน อันนี้ทำได้ไหม เอ้ย ทำได้ด้วย อันนี้ จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้จะเพิ่ม ค่าอาหารเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาสัก ประมาณนี้แล้วกัน มาทำเลย เดี๋ยวขออนุญาตทำอาหารแป๊บนึงนะครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันเลย เรียบร้อย เสร็จมาแล้วนะครับทุกคน อาหารเรามีอยู่4อัน โอ้โห โคตรเยอะ ผมว่าต้องเก็บบ้างแล้วมั้งเนี่ย เก็บสัก2อันนะครับ เก็บไว้2อัน อ่ะ เอามานี้ก่อนก็ได้ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเนี่ย อาหารกินได้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ งั้นเราไปเลยกันดีกว่า ไปกันเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่าเลยล่ะ ไป แต่ผมจะตัดไปเลยนะครับ ไปถึงตรงที่เราเจอกันเลยนะครับ ตัดไปเลย เอาละครับทุกคน ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะมาถึงกันแล้วนะครับ ของที่เราจะตามหาอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ <laughs> อะไรเนี่ย หญ้าหางแมวเงี้ยเหรอ อะไรไม่รู้นะครับ เก็บมาก่อนนะ ไม่รู้สำคัญหรือเปล่านะ แต่เก็บมาก่อน เขามีให้เก็บแล้วก็เก็บมานะครับ มันคืออะไร กินได้ด้วย โอ้ แต่ต้องทำอาหารก่อนเท่านั้นนะครับ เจ๋งไปเลย แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับ เหมือนเป็นเห็ดแปลกๆนะทุกคน แต่เราจะลองไปทำอาหารกันดูนะครับ ไป แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะ ของที่เราต้องการนะ อยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน โห กว่าจะเดินมาถึงโคตรไกล เฮ้ย นี่เศษเหล็กที่เราต้องการ มีอะไรอีก มีเชือกนะครับ โห กล่องเพียบเลย เดี๋ยวคุยเศษเหล็กดูกัน นี่ โอ้โห ของเต็ม <laughs> เอาผมจะกินอันนี้ไปก่อนนะครับ โห อาหารเรามันเยอะมากเลยอะทุกคน กินไปก่อนนะ เอาไว้ที่ว่างก่อนนะครับ วันนี้เรามาเก็บแมททีเรียลกัน หืม อะไรเนี่ย บูปินอีกแล้วเหรอ เป็น pickaxe นะครับ เป็น pickaxe เหรอ เดี๋ยวค่อยไปดูนะทุกคน ว่ามันคืออะไรนะครับ ตอนนี้เราทุบกล่อง ฮะ ในกล่องมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้เป็นแผนที่เหรอ ไหนดูดิ อ๋อ อ๋อ เป็นแร่ น่าจะเป็นแร่ที่เราเอาไว้ทำยางไม้แน่นอนเลยทุกคน อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม กดผิดอีกแล้ว <laughs> ไป ตอนนี้เราเก็บของกันก่อนนะ โอ้ยได้อะไรมาเพียบเลยทุกคน อันนี้เป็นเมล็ดนะครับ แล้วก็ลวดนั่นเองนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องทิ้งอะไรอีกดีเนี่ย สำคัญทุกอย่างเลยอะ เอาเป็นทิ้งเจ้านี่ไปแล้วกันเนาะ เจ้าเห็ดพิษของเรา แล้วก็ โอ้โห เสียดายมากเลย ของทุกอย่างสำคัญทั้งนั้นเลย เอาอะไรดี <laughs> ผมจะทิ้งเจ้า ไอ้ต้นนี้ไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เนาะ ตอนนี้เราขอเอาพวก ของพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปเก็บของกันต่อทุกคน อันนี้เราเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องมี lockpick ก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราเก็บพวกลวดพวกอะไรไปก่อนนะครับ ไม้ไม่ต้องไปเก็บก็ได้นะ เก็บพวกเศษเหล็กเนี่ยสำคัญมากเลย ถึงบ้านสักที โอ้โห ไกลมาก นี่ผมเดินมานี่ยันพระอาทิตย์ตกเลยนะทุกคน กว่าจะถึงบ้านอันแสนที่รักของเรานั่นเองนะ ไปประตู ไหน ไปที่โต๊ะคราฟเลยทุกคน อยากจะคราฟเจ้านี่มากที่สุด คราฟได้แล้วทุกคน อ๋อ แต่รู้สึกว่า ของเต็มนะครับในตัว เก็บของแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห เก็บอะไรดีเลยเนี่ย <laughs> เต็มทั้งตัวเหมือนกัน เก็บเศษผ้าไปก่อนนะครับ กดลวด น่าจะประมาณนี้ได้อยู่มั้ง ได้แล้วทุกคน craft item กันเลยครับ ชึบ แล้วเมื่อกี้นะครับที่เรา ไปได้ไอ้บูปินมานะครับ นั่นก็คืออันนี้นะครับ pickaxe นั่นเองนะครับ เราต้องไปเก็บน้ำผึ้งด้วยเหรอ โห จะทำ pickaxe ได้ต้องเอาไอ้ตัวของ น้ำผึ้งด้วยนะครับ beeswax นั่นเองนะ แต่รู้สึกว่าเราจะเข้าไปในตัวน้ำผึ้งได้จริงเหรอ ไปในตัวรังผึ้งอ่ะ มัน มีผึ้งอยู่ไง เราจะเข้าไปเก็บได้เหรอ <laughs> อันนี้กลัวเองนะ อันนี้กลัวมากเลย เก็บได้จริงหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องไปดูกันอีกทีเนาะ มาถึงแล้ว ไหนมาเปิดดูซิ เปิดได้หรือยัง นี่ ใช้ pick ใช้ lockpick ได้เลย อ๋อ ก็จะได้เป็นพวกของปกติเนี่ยแหละครับทุกคน ได้ของตามปกตินะ แต่ว่าเราสามารถได้ของเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เก็บของได้แล้ว ก็โอเคอยู่นะ ได้ของเยอะอยู่นะครับ ชึบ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  ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บในจุดที่เหลือนะครับทุกคน ไป ถึงบ้านไปที่เรียบร้อย ขอเซฟก่อนเลย ตอนนี้ก็มืดไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะครับทุกคน เราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ อุ้ย แต่ตอนนี้หิวข้าวมาก ขอกินข้าวกันเลย เอาเป็นอันนี้ อิ่ม โอเค หลังจากที่เราได้ lockpick มาแล้วนะครับ เราก็ได้พวกของเดิมๆนั่นแหละเนาะ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ว่าก็จะได้เป็นปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะได้พวกลวด พวกเชือก น็อต ตะปู เศษผ้า เศษเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมว่าเราจะทำอันนี้กันนะครับ ผมจะทำอันนี้จะเป็น pickaxe นั่นเองนะครับทุกคน นี่ทาง pickaxe นะ แล้วก็อยากได้ขวดน้ำมากๆเลยนะตอนนี้ แต่ยังไม่อยากทำนะครับ กลัวของไม่พอในการทำ pickaxe นั่นเองนะครับ โห ทุกคนดูตอน มืดดิ ภาพอย่างสวยเลยอะตอนมืดทุกคนดูดิ โห แต่ก็หนาวมากเลยเนี่ย หิมะเกาะ <laughs> น้ำแข็งเกาะหน้า หิมะที่ไหนล่ะ อย่างสวยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยสำหรับ part นี้นะครับ วิ่งไปวิ่งมาเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สรุปได้เลยแล้วกันเนาะ ว่าวันนี้เราก็ได้เจอ กลุ่มของป่า จะเรียกป่าได้ไหม ไม่เรียกป่าก็ไม่ได้เนาะ เป็นแบบแหล่งของต้นสนแล้วกัน ที่เราสามารถไปตัดไม้นะครับ แล้วก็สามารถได้ยางต้นสนมาด้วยนะครับ แต่ผมมาให้ดูนะ ยางต้นสนมันเป็นยังไงนะครับ นี่ อ้าว ยางต้นสนหาย อยู่ข้างบน ยางอยู่ข้างบน นี่ ยางต้นสนเป็นอย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราก็ได้ทำ lockpick มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับ เป็น lockpick นะ เอาไว้เปิดกล่องเหล็กได้นะครับ เปิดกล่องเหล็กมาก็จะได้ของพวกน็อต พวกเชือกตะปูอะไรพวกนี้นะครับ เอาไว้สร้าง เอาไว้ craft ของอย่างอื่นต่อนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ง่วงนอนแล้วครับ sleepy แล้ว <laughs> ขอนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกัน part หน้าครับผม ไปจริงแล้วนะ ไปละ บาย